เนี่ยครับ ฟีโน่ 115i สายคันเร่งค้าง แก้ยังไง ทำเองที่บ้าน ตอนแรกเช็คตรงประกับครับ ว่ามันฝืดหรือเปล่า เช็คดูตัวเนี้ย ว่ามันมีรอยฝืดรอยติดอะไรไหมเนี่ย ถ้ามันยัง หมุนคล่อง หมุนแล้วดีดกลับดีดกลับแสดงว่าไม่มีปัญหาครับเนี่ย ยังใช้ได้อยู่ ดังนั้นเราก็จะถอดกาบครับ ถอดกาบแล้วจำน็อตไว้ให้ดีแล้วเราก็จะไล่ตามสายลงมา จนถึงคาบู คาบูมันจะมี ตัวเสียบสายคันเร่งนี่ครับตัวเนี้ย ที่ของผมมันค้างเพราะอะไร มันค้างเพราะว่า ลูกยางตัวเนี้ยมันสึก แล้วมันก็ จะขาดออกจาก ตัวเนี้ย แล้วตัวเนี้ยมันจะมาหนุน ลูกยางมันจะขาดอย่างนี้ครับ มันจะมาหนุนตัวนี้ทำให้คันเร่งค้าง เวลาเราเร่งฟึบ ยางตัวเนี้ยมันจะมาหนุนกระสายคันเร่ง ทำให้คันเร่งค้างตลอดมีวิธีเดียวคือ ปาดลูกยางนี่ออกลูกยางกันฝุ่นแต่คราวนี้ฝุ่นมันก็จะเข้าตัวนี้ เข้าไปในสายนี่ อันยังอันตรายอยู่ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยนเราก็จะเลือกซื้อให้ตรงรุ่นเลยนะครับห้าม เนี่ย ของมันเลย ฟีโน่ ระบบหัวฉีด ก่อนไปซื้อเราต้องดูด้วยว่า มันจะมีเหล็ก ชุดของมันห้ามซื้อฟีโน่ทั่วไปมันจะเป็นเหล็กของมันห้ามแปลงนะครับ แปลงก็ไม่ได้ ผมลองแปลงดูแล้วไม่ได้ผล เนี่ย ผมแปลงฟึบเกียร์ออกแปลง แล้วก็ใส่ คราวนี้ สายคันเร่งมันสั้นไปมันคันเร่งมันจะเร่งของมัน ไม่ได้มาตรฐาน นี่เดี๋ยวเราจะแกะดูครับว่ามัน ตรงรุ่นของมันแล้วเราก็ประกอบเลย หลังจากที่เราใส่สายใหม่แล้วสายใหม่เขาให้มามาตรฐานของเขา เราก็จะใส่ยึดน็อต กับแป้นแล้วก็ใส่ ให้มันตรงจุดนะครับ เนี่ยแล้วก็ โค้งสายตามจุดของเขา แล้วเราก็ดูประกบ ประกับเนี่ยทดลองดูก่อน ให้มันดีดขึ้นอย่างนี้ ว่าใช้ได้ไหม นี่เปลี่ยนสายใหม่ ดูตัวนี้ให้ดีว่ามันฝืดไหม หลังนั้นเราก็จะมาลองกัน กำคันเร่ง ดูการฟรีของแฮนด์ ให้มันตรง แล้วเราก็ดูตัวนี้ว่ามันคืนดีไหม ดูสายตัวนี้ว่ามันตึงพอดี ครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนสาย คันเร่งฟีโน่ 115i ข้อระวัง ซื้อให้ตรงรุ่นนะครับจะได้ไม่ต้องแปลง ถ้าซื้อตรงรุ่นเขาจะให้ ชุดเหล็กเนี่ยมาแล้วเราก็เอามาใส่กับแป้นของมันเนี่ยชุดเหล็กมันจะมีของมัน แต่ถ้าไปซื้อชุด ไม่ใช่ชุดแป้นอย่างเงี้ย เอามาแปลงใส่ก็ใช้ไม่ได้ครับมันคนละรุ่นกันเสียเวลาเปล่า ถ้าเพื่อนถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ แล้วก็ลองทำดูถ้าเสีย ซื้อมาซ่อมเองที่บ้าน เปลี่ยนสายคันเร่งใหม่ที่เปลี่ยนเพราะอะไร เปลี่ยนเพราะว่ายาง ตัวเนี้ยครับมันสึก ยางตัวเนี้ยกันฝุ่นเนี่ย มันสึกแล้วมันจะไปหนุน ใน ไอ้ตรงคันเร่งให้มันคันเร่งค้างครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย